ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
พี่แดง ครับพี่แดงง่วงไหม
นะยัง
พี่แดง ผมง่วง
นะ
อืม
นะ
เพลียเพลียครับ <laughs> ฮะ วันนี้เลขล่างเลขล่างนะครับไอ้เลขบนสิบนนะครับ <laughs> อ่ะเลขบนงวดวันที่เดี๋ยวผมเตรียมผมเขียนไว้ก่อน บน บน เด่นบนเนาะ เด่นบน เด่นบนเนี่ยมีมีตัวไหนบ้างครับพี่แดงครับ
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดใช่ไหมครับ เจ็ดกับแปด อ่า งวดงวดนี้ก็จะมีแปดอีกเหรอ ล่างอ๋อล่างมันมีเนาะ เจ็ดกับแปดมีตัวไหนบ้างครับ
ไม่รู้ มีเจ็ดศูนย์
เสียงไม่ค่อยได้ยินครับอ่ะเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
กันไว้หนึ่งตัวเจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดสามในตัวกันอ่ะเจ็ดสาม อ่าเลขแปดล่ะครับ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
อ่ากันแปดสามไว้หนึ่งตัว
กันแปดสามไว้หนึ่งตัว อ่า ตัวกัน
แค่นี้
อืม แค่นี้ อ่าเดี๋ยวผมเอ่อขอล่างอีกครั้งค่ะขอล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูพี่กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับเนี่ยกลับไปดูคลิปย้อนหลังใครที่กด
อะไร
กดติดตามทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับใครที่กดติดตาม ทั้ง YouTube ทั้งเพจให้ให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเวลาไลฟ์สดหรือเวลาลงคลิปเนี่ยมันจะมันจะเด้งขึ้นมาถ้าไม่กดติดตามแล้วก็ถ้าไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมด มันจะไม่มันจะไม่แจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์สดหรือ ลงลงคลิปอย่างอื่นอันนี้ อันนี้บน อ่าล่างนี่
บนอันนี้ข้างบนนะ
ล่างให้ไปแล้วครับล่างให้ไปแล้ว
อ่า นะให้ไปแล้ว
อืมล่างให้ไปแล้วแป๊บนึงนะ
นะใครชอบตัวไหนก็พิจารณาเอา นะตัวเลขตัวไหนตรงใจ นะ ตรงใจก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะ
อืม
อ่า ถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านไป
ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านไปครับเนี่ยอ่า
ใจ นะ เพราะว่า ผมก็อย่างที่บอกกันแล้วผมก็ทำมาตามเรื่องตำราผม
อืม
<laughs>
โอเคยังแคปทันแคปยังแคปยัง แคปทันยัง นะโอเค
วันนี้วันนี้นะ
ครับ
เดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวมีโค้งสุดท้าย
อืม
นะมีโค้งสุดท้ายผมบอกเลยมีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมเน้นให้แต่วันเนี้ย ผมจะเกริ่นไว้ก่อน
ครับ
ว่า ตัวเลขงวดเนี้ย ข้างบนเนี่ย ถ้าไม่หามก็เบิ้ลหน้า
ถ้าไม่หามก็เบิ้ลหน้างวดนี้ล่างหรือบนพี่
บนดิบน
อ๋อบนใช่ไหม ถ้าไม่หามก็ อือฮึ
อ่าผมผมเกริ่นให้ก่อนผมเกริ่นให้ก่อน
ครับ
นะ นะ แต่จริงแท้แค่จริงเท็จแค่ไหนก็เดี๋ยวก็ดูเวลาออกกันแล้วกัน นะผมก็ไม่คือผมก็ไม่รู้ว่ามันออกอะไรเหมือนกันแหละ
อืม ครับ
นะแต่ผมเก็งไว้ว่าอย่างนั้น